5 คนรวยใหญ่ตั้งใจวางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อประจบเด็กหนุ่มยากจนวัย 20 ปีคนหนึ่ง แม้กระทั่งไม่ลังเลที่จะให้หลานสาวที่สวยงามราวดอกไม้แต่งงานกับชายคนนั้นตามใจชอบ เพียงเพราะเด็กหนุ่มยากจนคนนี้เคยเป็นนายของพวกเขาเมื่อ 50 ปีก่อน เมื่อ 50 ปีก่อนเหล่าคนรวยเหล่านี้เพียงแค่เรียนรู้พื้นผิวบางอย่างจากซูยี่ ก็กลายเป็นผู้นำในสาขาต่างๆไปแล้ว ถ้าตอนนี้หลานสาวของตัวเองสามารถประจบซูยี่ได้ ในอนาคตจะไม่ใช่การประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่หรอกหรือ ซูยี่ก็รู้ว่านี่คือความตั้งใจของยูกัวอัน ค่อยๆลองอย่างเชิงทีละขั้น สุดท้ายให้ยูฮุยอิงกลายเป็นเพื่อนกับเขาสำหรับวิธีการที่รอบคอบและตั้งใจของยูกัวอันแบบนี้ เขาค่อนข้างไม่พอใจอยู่บ้าง แต่เขาไม่ได้รังเกียจเด็กสาวยูฮุยอิงคนนี้ นั่งกินข้าวกันเถอะ ซูยี่พูดขึ้น แล้วก็หาโต๊ะสะอาดๆนั่งลง เรียกเจ้าของร้านมาเพื่อสั่งอาหาร ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ยูฮุยโยก็ไม่เกรงใจ นั่งลงตรงข้ามกับซูยี่ ซูยี่โบกมือเรียกลินอี้หยุนและคนอื่น ฮ่าฮ่ามานั่งกันเถอะ ลินอี้หยุนและคนอื่นๆก็มาถึง ถ้าตอนนี้เดินออกไปคงรู้สึกกระอักกระอ่วน ไม่ดีกว่าหรือถ้านั่งไปอย่างเปิดเผย แต่หวังจุนหลินและคนอื่นๆกลับลังเลเล็กน้อย การนั่งร่วมโต๊ะกับเทพธิดาอย่างยูฮุยโยและลินยูหยุน พวกเขาค่อนข้างเขินอายที่จะนั่งลงจริง ฮ่าฮ่าพวกนายยังยืนอยู่ตรงนั้นทำอะไร มานั่งกันเถอะ ซูยี่ยิ้มแล้วบอกว่าฉันเลี้ยงเอง ซูยี่เพิ่งนั่งลง หยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วพูดกับยูฮุยโยว่าอ๋อเมื่อวานฉันยืมเงินนายมาไม่ใช่เหรอ ฉันจะคืนเงินให้นายแล้วก็ขอ add WeChat ด้วย เพิ่งหัดเล่นโทรศัพท์และใช้ WeChat ซูยี่เหมือนเด็กที่ชอบเล่นสนุก add WeChat การโอนเงินหรือชำระเงินแบบนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจ ยูฮุยโยก็ไม่เกรงใจ หยิบโทรศัพท์ออกมาเปิด QR code ให้ซูยี่สแกน นายดูแล้วให้ตามใจชอบละกัน เมื่อวานซูยี่เพิ่งเริ่มทำงาน ยูฮุยโยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามีเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวโอนเงินให้แล้วถ้าไม่พอก็คงไม่ดี หลังจากซูยี่ add WeChat แล้ว เขาโอนเงินให้เธอ 1,500 บาททันที ถามว่าพอไหม ยูฮุยโยกดรับเงินแล้วเผยรอยยิ้ม รอยยิ้มมีลักยิ้มและตายีบอกว่าเจ้านายใจกว้าง เจ้าของร้านยื่นเมนูมาให้ ซูยี่มองเมนู ราคาติดชัดเจน ราคาไม่แพงเลย ผักประมาณ 20 บาท เนื้อหรืออาหารจานใหญ่ก็แค่ 60 กว่าบาท เมื่อคืนจางถิงโอนเงินล่วงหน้าให้เขา 2,000 บาท หลังจากนั้นเขาก็ไม่กล้าขอเงินล่วงหน้าอีก 500 บาทนี้ต้องใช้ไปถึงสิ้นเดือน เต้าหู้ผัดพริกเสฉวน1จาน ซุปแตงกวากับไข่เย็น1ถ้วย หมูผัดซอสปลา1จาน อีก1จาน ซูยี่มองไปที่ลินอี้หยุน ยื่นเมนูให้เขาแล้วบอกว่านายสั่งเองฉันไม่สั่งแล้ว ลินอี้หยุนโบกมือบอกว่านายจัดการสั่งไป ยูฮุยโยรับเมนูไป มองดูครู่หนึ่ง พูดเบาๆว่านำกุ้งมังกรเผ็ดมา2ชั่ง แล้วก็เนื้อวัวตุ๋น1จาน ปลาไหลผัดแห้งอีก1จานนายนี่ไม่เกรงใจจริง ฮ่าฮ่าฉันจนนายรู้อยู่แล้วซูยี่พูดว่าจนแต่ก็ไม่รู้สึกอายเลยพูดออกมาปากเลยไม่สนหน้าไหนผู้ชายหลายคนชอบรักษาหน้าต่อหน้าผู้หญิงถึงแม้จะไม่มีเงินในโอกาสแบบนี้ถึงแม้จะไม่มีเงินก็คงยอมฝืนทำตัวเป็นคนรวยยูฮุยโยยิ้มอ่อนฮ่าฮ่าฉันยังนึกว่านายซูเพื่อนร่วมชั้นรวยแล้วซะอีกซูยี่ไม่สนใจเธอพูดกับเจ้าของร้านตรงๆว่าสิ่งที่เธอสั่งเมื่อกี้นอกจากกุ้งมังกรหนึ่งช่างที่เหลือไม่เอาทั้งหมดนายก็ add WeChat ฉันด้วยซูยี่ยื่น QR code ของตัวเองให้ลินอี้หยุนข้างๆเจียงเปียวและคนอื่นๆยังรู้สึกว่าซูยี่นี่โหดจริงฮ่าฮ่าที่สำคัญที่สุดคือเขาเพิ่ง add WeChat ของยูฮุยโยต่อหน้าลินอี้หยุน WeChat ของยูฮุยโยตอนนี้ยังให้คนอื่น add WeChat เขาอีกแม่เจ้าหรือว่าหน้าตาดีแล้วจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบเจียงเปียวและคนอื่นๆจ้องไปที่ลินอี้หยุนอยากรู้ว่าเขาจะยอมหรือไม่ลินอี้หยุนลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาไม่ค่อยชอบซูยี่เท่าไหร่แต่ซูยี่ให้ความรู้สึกแปลกๆกับเขาโดยปกติแล้ววงสังคมของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันซูยี่กล้าท้าทายแม้แต่ยูซิงเหอยังรู้จักกับยูฮุยโยอีกโดยเหตุผลแล้วซูยี่น่าจะเป็นลูกคนรวยแต่ตอนสั่งอาหารเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่เพราะยูฮุยโยคงได้กินแต่ผักและบอกตรงๆว่าไม่มีเงินนี่มันคนแบบไหนกันแน่ลินอี้หยุนมองไปที่ดวงตาของซูยี่ดวงตาคู่นี้ใสและลึกซึ้งไม่เหมือนพวกเด็กเสียอย่างเจ้าหญิงเลยถ้าตอนนี้ปฏิเสธ add WeChat ต่อหน้าคนเยอะฮ่าฮ่าปฏิเสธ add WeChat เขามันจะไม่ทำให้เขาเสียหน้าหรอกเหรอถ้า add แล้วไม่แชทด้วยก็ได้สุดท้ายลินอี้หยุนก็ add WeChat ของซูยี่รูปโปรไฟล์เป็นเป็ดน้อยน่ารักชื่อ WeChat เรียบง่ายมากแค่ซูยี่รูปโปรไฟล์กับชื่อ WeChat ดูไม่เข้ากันเลยฉันก็ขอ add ด้วยคนติงเมี่ยวเมี่ยวหัวเราะแล้วหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วสแกนเพิ่มเพื่อนตามไปด้วยการกระทำครั้งนี้ทำให้3คนในหอพักรู้สึกระเบิดอารมณ์นี่ยังเป็นมนุษย์อยู่ไหมมาโรงเรียนแค่2วันเขากลับไปจีบสาวสวยได้ตั้ง3คนแน่ยูฮุยโยและลินอี้หยุนสาวสวยระดับนี้ไม่ต้องพูดถึง3คนนั้นเห็นติงเมี่ยวเมี่ยวตอนนั้นยังมีความฝันอยู่นิดหน่อยเพราะซูยี่ได้เทพธิดาไปแล้วสาวสวยน่ารักข้างๆคนนี้ต้องทิ้งไว้ให้พวกเขาบ้างสิผลลัพธ์ล่ะติงเมี่ยวเมี่ยวนั้นตาเป็นประกายเห็นชัดว่าเธอสนใจซูยี่เก็บเรียบพี่ชายนี่มันโหดเกินไปแล้วฝนไม่ตกก็แห้งตายฝนตกก็ท่วมตายจริงฮ่าฮ่าหลังกินข้าวมื้อนี้เสร็จซูยี่เริ่มเข้าใจอาหารสมัยใหม่เหล่านี้บ้างคงมีอะไรให้เข้าใจบ้างจริงๆแล้วก็ธรรมดามากสู้ทำเองไม่ได้เลยซูยี่คืนนี้นายยังต้องไปทำงานที่นั่นเหรอยูฮุยโยไม่ค่อยเข้าใจพฤติกรรมของซูยี่ในเมื่อปู่ของเธอมองซูยี่ในแง่ดีขนาดนี้โดยเหตุผลแล้วซูยี่น่าจะมีอะไรที่พิเศษทำอะไรก็ดีกว่าการไปเป็นเด็กเสิร์ฟเหล้าอีกอย่างปู่ของเธอยังยอมให้บัตรทองพิเศษแก่ซูยี่ถ้าซูยี่แค่ต้องการเงินมันก็ง่ายมากไม่ว่าจะยังไงตัวตนของซูยี่เต็มไปด้วยความลึกลับยูฮุยโยไม่อาจจินตนาการได้จริงฮ่าฮ่าว่าซูยี่มีความสามารถอะไรที่ทำให้ปู่ของเธอให้ความสำคัญขนาดนี้ฉันชอบงานนั้นอีกอย่างก็รับปากไปแล้วแน่นอนว่าต้องไปซูยี่พูดโดยไม่เปลี่ยนสีหน้าอีกอย่างฉันไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรไม่ดียูซิงเหอกำลังตั้งใจฟังซูยี่ไปทำงานจริง ฮ่าฮ่านั่นหมายความว่าเขาสามารถไปหาเรื่องซูยี่ที่ที่ทำงานได้หรือเปล่า หาเรื่องเขาได้ยูซิงเหอไม่รู้สึกว่าความบาดหมางระหว่างเขากับซูยี่จะจบลงง่ายฮ่าฮ่าลินอี้หยุนไม่ค่อยพูดอะไรแค่ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจยูฮุยโยกับซูยี่มีความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่ทำไมเหวยฮุยอิงถึงคิดจะขอบริจาคให้ซูอี้ฐานะของยูฮุยโยไม่ธรรมดาหรือว่ายูฮุยโยชอบซูยี่แต่ซูยี่ไม่สนใจเธอแล้วเขาต้องการใช้ชื่อการขอบริจาคเข้าใกล้ซูอี้ซูยี่ถามถึงตารางเรียนช่วงบ่ายเป็นคณิตศาสตร์ชั้นสูงเขาเสียความสนใจทันทีวิชาคณิตศาสตร์ชั้นสูงนี้ถูกนิวตันคิดค้นขึ้นเขามองว่านี่เป็นแค่เรื่องเล็กฮ่าฮ่าไม่ได้ยากอะไรอินทิกรัน2ชั้น3ชั้นอินทิกรันเส้นโค้งอินทิกรันพื้นผิวสิ่งที่นักเรียนมองว่าซับซ้อนในสายตาของซูยี่มันง่ายมากวิชาแบบนี้ไม่จำเป็นต้องไปเรียนดังนั้นซูยี่ตัดสินใจหนีเรียนนักศึกษาใหม่ปีหนึ่งโดดเรียนวันแรกถ้าเป็นคนอื่นคงไม่กล้าแต่ซูยี่ไม่ค่อยสนใจเขามาโรงเรียนเพื่อพบปะผู้คนมากขึ้นเรียนรู้ความรู้สมัยใหม่แต่ฟิสิกส์คณิตศาสตร์เคมีเขาไม่ต้องเรียนแล้วเขาเคยใช้อัตลักษณ์อื่นศึกษาสิ่งเหล่านี้มาแล้วสุดท้ายรู้สึกว่าน่าเบื่อเพราะวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ในสายตาเขาจริงๆแล้วไม่ค่อยวิทยาศาสตร์เท่าไหร่กฎวิทยาศาสตร์หลายอย่างบอกว่าเป็นไปไม่ได้เขาทำได้ทั้งนั้น 13:30 น.วังจุนหลินและคนอื่นๆไปเรียนแต่ซูยี่แอบออกจากมหาวิทยาลัยจากวิทยาลัยถึงถนนหวูทงเขาอยากลองดูว่าการเดินทางแบบไหนเร็วและถูกที่สุดตามคำแนะนำของคนแถวนั้นซูยี่ไปทำบัตรโดยสารแล้วขึ้นรถไฟใต้ดินในสายตาของซูยี่เทคโนโลยีของมนุษย์สมัยนี้พัฒนาได้น่าทึ่งจริงฮ่าฮ่าในเวลาเพียง50 ปีกลับก้าวหน้าเกินกว่าพันๆปีน่าทึ่งจริงฮ่าฮ่านี่คือการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพสมัยก่อนเดินทางด้วยรถม้าจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งเรียกได้ว่าลำบากลำบนจริง ฮ่าฮ่าใช้ทั้งเวลาและแรงเยอะตอนนั้นซูยี่อยากบินเหนือฟ้ามากกว่าหรือกระโดดข้ามมิติไปปรากฏตัวที่อีกที่หนึ่งเพราะในสมัยก่อนมนุษย์เชื่อในเทพเจ้าเห็นคนบินได้ส่วนใหญ่จะรู้สึกเคารพยำเกรงก้มหัวกราบไหว้แต่ซูยี่ค้นข้อมูลแล้วยุคนี้คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อในผีสางเทวะเขาก็เลยนั่งรถไฟใต้ดินอย่างว่าง่ายวิ่งฉิวไปแต่ไม่มีการสั่นสะเทือนเลยนี่ทำให้ซูยี่รู้สึกดีมากข้อเสียอย่างเดียวคือคนเยอะเกินไปเด็กสาวคนหนึ่งถูกเบียดจนเกือบติดตัวเขาบนรถไฟใต้ดินกลิ่นต่างๆปนกันเด็กสาวคนนั้นเขย่งเท้าจับราวด้านบนหัวพิงหน้าอกของซูยี่หน้าแดงก่ำซูยี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยแม้ว่าเด็กสาวคนนี้จะดูตัวเล็กน่ารักแต่เขาไม่ได้สนใจอะไรยิ่งไม่เหมือนพวกหื่นที่เต็มไปด้วยความเพลิดเพลินความแออัดบนรถไฟใต้ดินทำให้โจรบางคนมีโอกาสซูยี่ข้างๆมีชายรอยสักที่แขนขโมยกระเป๋าตังไปหลายใบต่อหน้าซูยี่แล้วเด็กสาวที่เบียดซูยี่อยู่ก็ถูกขโมยโทรศัพท์ไป การขโมยของแบบนี้ซูยี่ก็เคยทำเขาเคยมีฉายาว่านักบุญแห่งโจรแต่ขโมยมาเล่นๆแล้วก็คืนให้นี่ก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งเพราะบางครั้งซูยี่ก็เบื่อเกินไปเขาไม่รังเกียจโจรและไม่คิดจะยุ่งเรื่องแบบนี้แต่ที่น่าขำคือโจรคนนี้กลับเล็งเขายังกล้าคิดจะขโมยโทรศัพท์เครื่องเดียวของคนจนอย่างเขานี่มันรับไม่ได้จริงๆนี่มันดูถูกกันชัดฮ่าฮ่าเมื่อมือรอยสักนั้นยื่นมาหาซูยี่ซูยี่ดีดนิ้วเบาฮ่าฮ่าหนุ่มรอยสักตัวสั่นไปทั้งตัวรู้สึกว่ามือทั้งมือชาไปหมดเขาเงยหน้าจ้องซูยี่อย่างดุร้ายอยากข่มขู่ซูยี่ซูยี่ยิ้มมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยนสายตานี้ทำให้หนุ่มรอยสักหยุดหายใจกระทันหันความรู้สึกผิดในใจถูกขยายเป็นพันเท่าหมื่นเท่าจริงๆแล้วนักสะกดจิตหลายคนก็ทำได้แต่ซูยี่แข็งแกร่งกว่านักสะกดจิตเหล่านั้นมากแค่สายตาเดียวหนุ่มคนนั้นเริ่มร้องไห้โฮขอโทษครับผมขโมยของพวกคุณหนุ่มคนนั้นร้องไห้และตะโกนว่าผมผิดไปแล้วผมไม่น่าขโมยของเลยเขาตะโกนขึ้นมาทันทีคนรอบๆเริ่มคลำหาของตัวเองเมื่อพบว่าถูกขโมยทุกคนเริ่มโกลาหลหนุ่มรอยสักใส่เสื้อแขนสั้นเขาเริ่มควักของที่ขโมยมาออกมาเองเด็กสาวข้างซูยี่ก็อดไม่ได้ตะโกนว่าโทรศัพท์ของฉันความวุ่นวายบนรถไฟใต้ดินจบลงเร็วเมื่อถึงสถานีถัดไปหนุ่มรอยสักถูกพาตัวลงไปคนที่ยังไม่ได้ของคืนก็ตามลงไปด้วยเด็กสาวข้างซูยี่ในที่สุดก็ไม่ต้องเบียดซูยี่แล้วจนถึงสถานีหวูทงซูยี่ลงจากรถเด็กสาวคนนั้นก็ตามลงมาด้วยเดินไปตลอดทางซูยี่เดินมาถึงถนนหวูทงเด็กสาวคนนั้นยังตามหลังอยู่ซูยี่หยุดกระทันหันหันไปมองเด็กสาวแล้วถามว่านายตามฉันมาทำไมเด็กสาวดูเหมือนอายุแค่ 17-18 สะพายกระเป๋านักเรียนใบเล็กถูกซูยี่ถามแบบนี้เธอดูตื่นตระหนกชัดเจนหน้าแดงพูดตะกุกตะกักว่าฉันพักอยู่แถวนี้ขอโทษค่ะซูยี่ดูจากสีหน้าและน้ำเสียงของเธอสามารถตัดสินได้ว่าเธอไม่ได้โกหกหันหลังแล้วเดินเข้าบ้านตัวเองเด็กสาวยืนมองเงาหลังของซูยี่เดินเข้าไปในบ้านพักข้างฮ่าฮ่าซูยี่เข้าไปในลานบ้านสามารถเห็นได้ว่างานฝีมือที่เขาเลือกจากร้านแผงลอยเมื่อวานถูกวางไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยบนโต๊ะหินในลานเขากลับมาจริงๆแล้วก็อยากรู้จักกับเพื่อนบ้านแถวนี้ดังนั้นหลังจากเก็บของบนโต๊ะหินเข้าไปในบ้านแล้วเขาก็เริ่มเดินเล่นรอบๆบริเวณใกล้เคียงข้างๆบ้านเล็กที่เขาอยู่ยังมีบ้านอยู่อีกหลายหลังคนที่อยู่ในย่านเมืองเก่าส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและเด็กรวมถึงผู้เช่าที่ยากจนบางคนเพราะค่าเช่าในย่านเมืองเก่าถูกกว่าย่านใจกลางเมืองมากซูยี่เดินไปที่ลานบ้านข้างฮ่าฮ่าเห็นชายชราสี่คนกำลังเล่นไพ่นกกระจอกไพ่นกกระจอกพัฒนามาจากไพ่ใบไม้สมัยราชวงศ์ถังซูยี่แน่นอนว่าเล่นเป็นและยังเล่นได้ดีด้วยเขายืนดูพวกเขาเล่นอยู่ข้างฮ่าฮ่าเขายืนอยู่ข้างๆดูพวกเขาต่อสู้ชายชราที่อยู่ตรงหน้าซูยี่ตีไพ่หนึ่งถังออกไปหลังจากตีออกไปแล้วเสียใจจนตบหน้าตัวเองเสียงตบนั้นดังมากโอ้แย่แล้วตีผิดซูยี่เกือบตกใจนี่คือการตบหน้าจริง ฮ่าฮ่าชายชราคนนี้โหดกับตัวเองจริง ฮ่าฮ่าชายชราอีก3คนดูเหมือนชินชาคนตรงข้ามยิ้มแล้วบอกว่าเท่าเฉินนายตบแรงกว่านี้หน่อยแรงอะไรกันเท่าเฉินลูบหน้าแล้วบอกรีบตีมาซูยี่ยืนดูอยู่ด้านหลัง ตั้งแต่บ่าย 2:30จนถึง4 โมงเท่าเฉินคนนี้ชนะมาตลอด1 ชั่วโมงครึ่งนี้ชนะไปเกือบ30 บาทมีโทรศัพท์โทรเข้ามาเขารีบลุกขึ้นแล้วบอกว่าไม่ตีแล้วฮ่าฮ่าต้องไปรับหลานสาวแล้ว ไหนละเพิ่งกี่โมงเองนายชนะแล้วหนีเลยเหรอพวกเราขาด1คนจะตีกันยังไงไม่ตีจริงๆหลานสาวใกล้เลิกเรียนแล้วถ้าไม่ไปแก่เท่าที่บ้านจะด่าเอานายไปแล้วพวกเราจะทำยังไงชายชราตรงข้ามจ้องซูยี่แล้วถามหนุ่มน้อยนายเล่นเป็นไหม ซูยี่พยักหน้าบอกว่าเป็นนิดหน่อยแต่ฉันไม่มีเงินสดเงินอยู่ในโทรศัพท์หมดชายชราหัวเราะบอกว่านายโอนเงินมาให้ฉันฉันให้เงินสดนายได้เลยซูยี่ก็ไม่เกรงใจหลังเท่าเฉินลุกขึ้นเขาก็นั่งลงแทนยังแอดวีแชทของชายชราตรงข้ามด้วยโอนเงินให้เขา50 บาทชายชราให้เงินสดเขา50 บาทลุงให้เขาเงินสด50 หยวนชายชราตรงข้ามถามซูยี่บอกว่าเป็นแต่ตีไม่ค่อยเก่งค่อยๆเรียนรู้ชายชราข้างๆเริ่มสับไพ่พวกเขาต้องการคนอย่างซูยี่ที่เป็นมือใหม่ซูยี่คิดว่าวันนี้ไม่ควรชนะเงินถ้าชนะคงไม่มีชายชราพวกนี้มาเล่นด้วยอีกหลังเท่าเฉินไปซูยี่เข้ามาแทนไม่กี่ตา เงิน50 บาทของซูยี่เหลือแค่10 กว่าบาทชายชรา3คนยิ้มแย้มเริ่มคุยกับซูยี่หนุ่มน้อยนายอยู่ที่ไหน ทำไมไม่เคยเห็นมาก่อนฉันอยู่ลานบ้านข้างฮ่าฮ่าต่อไปถ้าว่างก็มาเล่นกันฉันอยู่คนเดียวก็บะสะ ซูยี่ตีไพ่1ใบคนข้างบนชนะอีกแล้วลานบ้านข้างๆชายชราตรงข้ามบอกว่านั่นไม่ใช่ลานของเฉินหมินไอเด็กนั่นเหรอนายเป็นญาติเขาหรือ ซูยี่บอกว่าเขาให้ฉันเช่าลานนั้นต่อไปฉันจะอยู่ข้างๆนี่แหละเฮก็ไม่เลว ฉันดูนายแล้วถูกชะตาหน้าตาดีชายชราตรงข้ามบอกว่าเรียกฉันว่าเท่าหลินฉันบอกนายเลยฉันมีหลานสาวหน้าตาดีเหมือนกันนายมีแฟนหรือยังฉันเรียกนายว่าเท่าหลินดีกว่าซูยี่ยิ้มบอกว่าเรียกแบบนี้สนิทดีไม่งั้นตีไพ่แล้วยังต้องเคารพผู้ใหญ่เหรอตามใจนาย เท่าหลินก็เท่าหลินเท่าหลินไม่ถือสาหัวเราะแล้วแนะนำว่านี่คือเท่าหยางเขาคือเท่าหวางเฮฮ่าฮ่าไอ้ที่ชนะเงินแล้วหนีไปเมื่อกี้คือเท่าเฉินไปตายซะเท่าหวางบอกรีบตีไพ่เสี่ยวซูใช่ไหมฉันดูนายแล้วก็ถูกชะตาต่อไปตีไพ่ไม่ต้องเรียกเท่าเฉินไอ้หน้าด้านนั่นซูยี่ขึ้นโต๊ะไม่นานก็เสียไป30 กว่าบาทพวกเขาย่อมอยากตีกับซูยี่แน่นอนเท่าหลินนายบอกเมื่อกี้ว่านายมีหลานสาวซูยี่หยุดครู่หนึ่งแล้วถามหลานสาวนายชื่ออะไรลินยี่หยุน เท่าหลินหัวเราะบอกว่าหลานสาวฉันเหมือนนางฟ้าตอนนี้ก็เรียนมหาวิทยาลัยแล้วถึงเวลาหาแฟนได้แล้ว ความต้องการนี่ซูยี่ครุ่นคิดครู่หนึ่งบอกว่าฉันกับหลานสาวนายรู้จักกันจริงฮ่าฮ่าเมื่อกี้ยังกินข้าวด้วยกันอยู่เลยอ่ะรู้จักกันจริงๆ เท่าหลินตาโตบอกว่าฉันบอกเลยนะไอ้หนุ่มนายย้ายมาอยู่ข้างๆไม่ใช่เพื่อจีบหลานสาวฉันใช่ไหมซูยี่ก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้สายหัวบอกว่าไม่มีหรอกฉันกับหลานสาวนายเพิ่งรู้จักกันเมื่อวานพวกเขาเล่นไพ่ไปคุยไปซูยี่ก็สืบเรื่องของลินยี่หยุนชายชรา3คนชนะเงินก็ดีใจเท่าหลินดูเหมือนจะพอใจซูยี่มากและลินยี่หยุนนั้นพ่อแม่เสียชีวิตทั้งคู่อยู่กับเท่าหลินเพียงลำพังเท่าหลินบอกว่าค่าเทอมของลินยี่หยุนเธอหาเองทั้งหมดขยันมากเขาก็กลัวว่าวันหนึ่งเขาจะจากไปอยากหาผู้ชายดีๆให้ลินยี่หยุนพระอาทิตย์ตกดินชายชราต้องกลับบ้านกินข้าววงไพ่ก็แยกย้ายเงิน50 บาทของซูยี่เสียหมดเกลี้ยงต่อไปถ้าพวกนายอยากตีก็มาเล่นที่ลานฉันมีต้นไม้ให้ร่มเงาก็ไม่เลวต่อไปพวกคุณจะไม่เล่นในสวนของฉันอีกเหรอตอนนี้รู้ว่าเท่าหลินเป็นปู่ของลินยี่หยุนยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ชวนพวกเขามาเล่นไพ่นกกระจอกที่ลานก็ไม่เลววงไพ่จบลงซูยี่เดินไปที่ตลาดผักใกล้ฮ่าฮ่าจบเกมกลับบ้านแล้วผัดอาหาร2 จานแล้วเริ่มวางแผนชีวิตต่อจากนี้อ่านหนังสือทำงานนี่คือชีวิตของเขาตอนนี้แต่ชีวิตแบบนี้ถ้านานไปก็คงน่าเบื่อต้องหาอะไรทำเพิ่มสิหลังกินข้าวเย็นเสร็จ ซูยี่นั่งอยู่ในลาน หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูดูโทรศัพท์ได้ไม่นานเด็กสาวใส่ชุดเดรสยาวสีขาวเดินมาที่หน้าลานมองซูยี่ ถามว่าขอโทษค่ะซูยี่พักอยู่ที่นี่เหรอ